วันที่ 8 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นำคณะลงพื้นที่ตรวจรับงาน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนเทศบาลศาลเจ้า SV หมู่ที่ 5 ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ระยะทาง 920 เมตร พร้อมด้วยนายทินธนัท ธีระธนัทภูมิ เลขานุการนายกอบจ.ราชบุรี นายอุเทน นุชแทน สมาชิกสภาอบจ.ราชบุรี อำเภอสวนผึ้งเขต 1 นายจักราวุธ สะทองอ่อน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านชัดป่าหวาย และคณะกรรมการตรวจรับงานร่วมลงพื้นที่ นายกวิวัฒน์กล่าวว่า การตรวจรับโครงการในครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ซึ่งถนนสายดังกล่าวสามารถเชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำบ้านชัดป่าหวาย ที่มีประชาชนจำนวนมาก มาเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยงาม และสามารถเชื่อมต่อระหว่างตำบล เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับท้องถิ่น